คันมันป่วยคักกว่านี้มันก็พอตาย แต่ก็ยังบ่ตายอยู่ยังขี่รถเซย โอ้ยนี่พูดเล่นนะโยมนะไม่ได้เกี่ยวโยม โยมนี่อาจารย์พูดเรื่องอะไรวะโยม แซวพระเล่นเฉยๆเราขอให้คลายเครียด เนาะพอเศร้าป่วยได้ก็เศร้าซะเด้อ มันใกล้สิฮอดแล้วได้วัด นี่มาป่วยจนฮอดมือสุดท้ายนี่ก็โอ้ย เฮ็ดจังได๋เด้อ ป่วยจนขึ้นอืดด้วย นี่อะไรละมอมคือขี่รถผมป่วยก่อนวะ โอ้ยเอาเท่านี้ละ ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้ากับคุณยาย ไม่ได้ธรรมะทำอะไรเลยเนาะยายเนาะ แต่วันนี้เห็นแล้วก็โอ้ชื่นใจ โยมมาต้อนรับเห็นบอกว่าญาติโยมมาพากันเก็บกวาดทำความสะอาดแบบเตรียมต้อนรับพระคุณเจ้าแบบโอ้ ดีมากเลยเห็นเลยแบบโอ้ อ่อนซ่อนนะ เก็บกวาดทำความสะอาด ดูแลต้อนรับพระคุณเจ้า โยมก็เดินไปเมื่อกี้ไปกราบผม โอ้ยเห็นอาจารย์แต่ในโทรศัพท์คุณว่า เห็นแต่ในโทรทัศน์คุณว่า ยังมาเห็นหน้ายังมากราบคุณว่าโอ้ยสาธุยาย ดีผมมีคนใหญ่โอ้ยเห็นแต่ในตู้เย็นไปได้ว่า พี่ยายคนบอกผิด จะมีเห็นในตู้เย็นก็ตาย โอ้ย มากราบมาถ่ายรูปโมดีใจ ใจเป็นบุญ อ่อนซ่อนนะอ่อนซ่อนน้ำหยาดโยมน้ำพี่น้อง ผมคิดเลยใจโอ้ย ไม่ตั้งใหญ่มาอยู่วัดนี่สบาวะ โยมคือดีแท้วะ ได้แบบดูแลต้อนรับเป็นบุญนะ ให้ได้มีส่วนบุญกุศลด้วยกัน โยมโชคดีแล้วนะที่อาตมามาหลังจากเลขออก ถ้าอาตมามาก่อน โยมอาจจะหมดไปหลายบาท หรือหมดหลายบาทก็ไปจ้างหมด นะ ตัวนี้ละ ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า ในความเพียรในความอดทน ขอให้เราได้สร้างนิสัยนะครับท่านอยากเป็นอะไรอยากได้อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเรา ขอให้เราได้เพียรเอา ปฏิบัติเอา แล้วความสำเร็จความเจริญหรือว่าสิ่งที่ท่านอยากได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านอยากดีท่านก็จะดี ความศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จคือความเป็นใหญ่ในการกระทำ ฉะนั้นเราสร้างนิสัยตนเองให้ได้แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราปรารถนา ขออนุโมทนากับญาติโยม ขอให้ท่านได้เชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ทางโลกก็ให้ทำทางธรรมก็ให้สร้าง เพราะเราไม่สามารถที่จะมาบวชมาปฏิบัติเหมือนพระ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องท่านจะเป็นอะไร หนึ่งท่านอย่าเบียดเบียนคนอื่น สองอย่าเบียดเบียนตนเอง และท่านได้ทำความดี ให้คนอื่นได้รู้ได้เห็น เพราะความดีนั้นจะเป็นเครื่องคุ้มครอง และก็ทำความดีกับตนเองด้วยการทำในสิ่งที่มีคุณมีค่ามีประโยชน์ แล้วก็ท่านลองรู้จักปล่อยวาง ชีวิตเราไม่มีเวลาพอจะไปโกรธคนนั้นไปเกลียดคนนี้ไปอิจฉาไปน้อยใจไปเสียเวลากับความชั่วหรือว่าอะไรที่แบบ มันไม่ได้ทำให้เราร่ำรวย ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข ฉะนั้นเวลาของเรามีค่ามาก เอาเวลานั้นมาทำในสิ่งที่มีคุณค่า ในการทำให้เราเกิดประโยชน์ในชีวิตเรา พอที่เราจะให้อภัยได้ให้อภัย พอที่จะปล่อยวางได้ให้ปล่อยวาง ชีวิตเราไม่มีเวลาพอที่จะไปโกรธใครนานๆเกลียดใครนานๆ หรือว่าไปอิจฉาริษยาหรือว่าเอาความชั่วของคนอื่นมาทำให้ตนเองเป็นทุกข์เสียเวลาเปล่า ขอท่านได้เอาประโยชน์ในการเป็นอยู่ด้วยธรรม ด้วยการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ